พร้อมแล้วครับพระอาจารย์ครับ
ครับ พร้อมแล้วเตี้ย
ครับผม อาจารย์
ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ งวดนี้เพิ่นจัดให้ 70 เด้อ
70 นะพระอาจารย์
เออ เพิ่นจัดให้ 70 แล้วก็เลข 91 ก็ไว้นี่เราอะ เออ อีกตัวหนึ่งก็พิจารณาเบิ่งไว้นี่
ครับ
เอาออกมา 70 แล้ว มันก็ติมี 71 เราอะ
มักคือกันเลยอาจารย์
สภาพมันน่าเราว่าเนาะ
ครับ ของเลขพระอาจารย์นะครับ
ไปของอาจารย์ก็เด่นคือเก่าล่ะ มี 1 มี 7 มี 8 เด้อ
ครับผม
เออ จับคู่ให้ครับ เลขวิ่ง เลขวิ่งก็มี 1 กับ 7
1 กับ 7 นะครับ วิ่ง
เออ ก็นี่ จับคู่ให้ก็ 17 16
7 16
เนี่ย วงไว้คือเก่าล่ะ แต่ว่าเน้นตัวเก่าคือเก่า มันมักตัวนี้เด้
ครับผม
ก็มักต้องต้มโตนะ
ครับผม
อีกสองตัวนี่ก็แล้วแต่ที่พิจารณาเบิ่งเอาคือ 27 กับ 18 พิจารณาเบิ่งเอา
แต่ว่ามักเนี่ยมัก 17 16 เนาะอาจารย์
แม่น ผมชอบต้นโต
ครับผม
เอฟซีก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งบ่บุนี่
<laughs> ลองเสี่ยงเบิ่งอาจารย์
นี่เนาะ มันแต่คนบ่คอมเมนต์
ครับผม มันก็คือว่าอาจารย์
นี่ก็เลขสามตัวก็ออกไป 36 เด้อ
สามตัวมีตัวใดก็อาจารย์
สามตัวก็ 636
636
แล้วก็ 273
273
แต่ว่ามื้อนี้เอาออกมาตัวหนึ่งคือ 36
ตัดให้เนาะอาจารย์เนาะ
ตัดออก เออ ตัดออกตัวหนึ่ง
ครับ
นั่นละ ลงให้เบิดทุกตั้ง
ครับผม
บัดนี้เลขก่อนของผู้เฒ่าก็เลข 92 ก็เบิ่งไว้เด้อ
อ๋อ 92
เป็นเลขตาม
ครับ อายุยายเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น เลขฝาโลงก็ 191
191 โอ้ เลขงามอาจารย์ ครับ
แม่น มันก็ตรงกับเลขผู้ใหญ่ใจดีอยู่
ครับ
91
ผู้ใหญ่ใจดีมีอัน 70 70 71 91 นำบ่พระอาจารย์
แม่น
อ๋อ มี 91 นำนะครับเนาะ มีสามตัว
เออ แต่ว่าเลขตามตัวแล้วนั่นเป็นเลข 71 70 1 ตอนนี้มื้อนี้เรามาตัดให้ 70 แล้วอาจารย์เนาะ
70 71
หางเดียว
ครับผม อ๋อ เน้น 70 บ่อาจารย์
ฮะ
เพิ่นเน้น 70 บ่ครับ ผู้ใหญ่ใจดี
อะไรนะ
ผู้ใหญ่ใจดีนี่เน้นตัวใดอาจารย์ เน้น 70 บ่
โอ้ เพิ่นเน้น 70
ครับ เน้น 70
แม่น เพิ่นก็วงมา มันเอ้ย คือกันเพิ่นว่า
ครับ
ไอ้เป็นยาก็บอกเพิ่นว่า ต้องมาความชอบของเรานะ
ครับ อันนี้ 70 71 91 เนาะพระอาจารย์
บัดนี้อัน
ครับผม
บัดนี้อัน เลขความฝันเด้อ เอาว่าในความฝันน่ะ
เอาอยู่อาจารย์
ฝันว่าผู้เฒ่าเอาปลาขาวมาให้หลายแม่ เอามาถวาย ผู้เฒ่าก็ประมาณว่าอายุแล้วหลักเก้าได้เด้อ ผู้เฒ่าเนี่ย
ครับผม
อายุประมาณ 70 อะ
ครับ
บ่ได้ถามอายุแล้ว แต่ว่าผมความฝันเนาะ
ครับ แล้วปลายังเอามาให้อาจารย์
เอามาถวาย ฮะ
แล้วปลายังมาให้ครับ
ปลาขาว
โอ้ ปลาขาว
ปลาขาวสุก ปลาขาว สิวกะลามหม้อแม่ใหญ่ๆ แม่
ครับผม ก็
เอามาให้ แต่เนี่ยผู้เฒ่าเนี่ยมันน่ะ ผู้เฒ่ามันน้ำเก้านี่เนาะ
ครับผม
น้ำเก้า ปลาก็สิเป็นน้ำแปด
อาจารย์มัก 98 นะครับเนาะ
แม่น มีเท่านั้น
ครับ ความฝันนะอาจารย์เนาะ
บอกให้ฟังเท่านี้เนาะ คนที่ตีเป็นเตียวเด้อ ตีเด้อ
ครับผม
มันมักตัวใดค่อยเตียว
ครับ
อันนี้ บอกให้ฟัง
เดี๋ยวมา
นี่ว่าอายุเรานั่น คนผู้เฒ่านี่อายุได้ตีเก้า ตีเป็นเก้าได้ เพราะว่าผู้เฒ่า คันผู้เฒ่าวาง 30 40 50 นี่ มันตีเป็นเก้าบ่ได้เด้
ครับผม อ๋อ ต้องหลักเจ็ดขึ้นมาอาจารย์
ตีเป็นห้า เออ อันนี้ที่ว่าอายุ 70 80 พู้นแล้ว
70 80 เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับ
เอาไปเป็นแนวทางให้เขาเนาะ
ครับผม ก็เดี๋ยวขอทวนให้นะพระอาจารย์
ทวนเลย
อันมีผู้ใหญ่ใจดีนี่ 70 71 91 มีป่ะครับ 91 เก้า
เออ มันวงไว้ตัว 91 โอ้โห
70
ตัว 70 นะ
ครับ วง 70 เนาะอาจารย์เนาะ ส่วนเลขเด่นของพระอาจารย์งวดนี้มี 1 มี 7 มี 8 นะครับ เลขวิ่งมี 1 กับ 7 ส่วนเลขอาจารย์คัดมาแล้วมี 17 16 27 18 แล้วก็สามตัวนี่ 6 36 273 คัดออกมาให้มี 36 เนาะพระอาจารย์
แม่น
ครับ ครับ มีเลขคุณยาย อันคุณแม่พระอาจารย์เสียชีวิตนี่ 92 เนาะอาจารย์ เลขฝาโลงนี่ 191 นะครับ มาตรงกับเลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผม เอาครับ ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์หลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปันในทางดีเอฟซีนะครับ ครับ ให้โชคมานำเด้อพระอาจารย์นวลเนี่ยนะครับ โดยมีความฝันนำนะพระอาจารย์ 98 นะครับเนาะ
เออ
ครับ ผู้เฒ่าเอาปลาขาวมาให้นะครับเนาะ
จังไดก็แม่น ตีไหนก็มักไหนก็เอา จังไดก็ได้
ครับผม ครับ ขอให้เอฟซีโชคหมานนะพระอาจารย์ในวันนี้นะครับ เด้อครับ กราบนมัสการลาแล้วครับพระอาจารย์ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่อาจารย์แบ่งปันในทางดี
จ้า เจริญพร
ครับผม ให้เอฟซีคือเก่านะครับเนาะ
จ้า
ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับบทสัมภาษณ์ระหว่างหมอรวยกับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ เพิ่นให้แนวทางมาดีๆ เด็ดๆ สู่พี่สู่น้องฟังแล้วเด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยก็จะลงตัวเลขให้พี่น้องรับชมนะครับ ขอให้โชคให้หมานนำผู้ใหญ่ใจดีกับพระอาจารย์ร่มโพธิ์ในงวดนี้นะครับ เอฟซีนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมา ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หมอรวยด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับแนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ หมอรวยก็ได้นำเสนอแนวทางของเพิ่นนะครับ พระอาจารย์ร่มโพธิ์เพิ่นก็ว่างวดนี้มีตัวมักตัวชอบแล้วนะครับ กับผู้ใหญ่ใจดีเด้อนะครับ ก็ลองติดตามนะครับ นี่เด้อนะครับ เลขพระอาจารย์ ของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ วันนี้เพิ่นให้มา 17 นะครับ 16 นะครับ 27 แล้วก็ 18 นะครับ 636 273 แล้วก็ 36 เด้อนะครับ สำหรับแนวทางพระอาจารย์ร่มโพธิ์ มีเลขฝาโลงคุณยายนะครับ แม่พระอาจารย์เราเสียชีวิตนะครับ เลขฝาโลงคือ 191 ส่วนอายุคุณยาย 92 ปีนะครับ ความฝันพระอาจารย์ว่า 98 นะครับ เด้อนะครับ เป็นแนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์ในงวดนี้นะครับ ส่วนผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยให้มา รู้สึกว่าจะเป็น 70 71 แล้วก็ 91 เด้อพี่น้องนะครับ ก็ขอให้โชคให้หมานนำแนวทางของผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็พระอาจารย์ร่มโพธิ์ให้มาพี่น้องเอฟซีด่วนๆ นะครับ ลองติดตามรับชมนะครับ มักกะซื้อนะครับเด้อนะครับ พระอาจารย์ร่มโพธิ์ก็ให้คัดมาแล้วนะครับ เลขก็มีการตรงกับผู้ใหญ่ใจดีนำเด้องวดนี้นะครับ เลขเพิ่นตรงกันมักจะมีโชคเด้อนะครับ ระหว่างผู้ใหญ่ใจดีกับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ เอาขอให้โชคให้หมานกับสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ